อุ้ย นี่ อุ้ยโอ้สู้ๆนะมาเติมกำลังใจเฮ้ออุ้ยน้อยๆนี่เสริมแคลเซียมอุ้ยบ่ต้องกินนมกินปลาน้อยนี่แคลเซียมนักอุ้ยบอกว่าเก็บปลาไว้ให้อุ้ยถุงหนึ่งเอาไว้กินแมลงอีว่ามันล้ำอยู่อันได้เดี๋ยวนั้นคือสองสามถุงปุ่นเนาะ เอฟ ซี ขอมาแม่แนนมาบ้านซบปราบหน่อยวันนี้แม่แนนอยู่ซบปราบใต้แล้วนะเจ้ามาแล้วนะเจ้าป้อเจ้าแม่เจ้ามาเอาข้าวกินเจ้า พอนะเจ้าแนนเดินมาบอกกี่เก้าก็จะกึ่งตัวแล้วนะเจ้าแต่ไปแค่นี้ทำอะไรอย่างแนนมาได้หรอกป้อเจ้าแม่เจ้าแม่มาเอาข้าวกินเจ้าแนนเอาข้าวมาเฮ้อบ้านนี่สาหัสนะเจ้าเดี๋ยวแนนต้อง ปีนขึ้นไปเนาะเดี๋ยวเอาไปมัดเฮือปีเป็นนะเจ้าเนาะเดี๋ยวกันเนอร์ มัดเจือกนะเจ้านี่ไปเลยเจ้าดึงเลย สู้ๆนะปีเนอร์แนนมาให้กำลังใจนะเจ้าแนนจะเข้าไปข้างในก่อนนะเจ้าเนาะเพราะว่าปีเปิ่นบอกว่าข้างในยังไม่ได้ของนะเจ้าเนาะยังไปมาถึงตีนี่นะเจ้าน้ำเริ่มตื้นแล้วเนาะเริ่มเดินง่ายแล้วนะเจ้าไปเราไปกันต่อแม่เจ้ามาเอาของเนาะ เดี๋ยว <laughs> เอาใส่น้ำพุนี่เนาะอยู่กี่คนเจ้าแม่ อยู่คนเดียวเนาะอ่ะเอาป่า ป่ามึกไปกิน สู้ๆนะแม่เนอะแม่เจ้ามาเอาของกินเจ้า
เจ้ากำลังกำลังลงไปเจ้า
อ๋อลงมาได้แหละ
อยู่คือสามครอบครัวที่นี่
สามครอบครัวเจ้าหวัดดีเจ้าหวัดดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
พีเอฟ ซี นะเจ้าเนาะบ้าน
จ้าติดตามติดตามอยู่
ขอบคุณเจ้าอยู่กันหลายคนก็
อ่าสามครอบครัวเจ้าตั้งหลังหลังนึงขอบคุณมากป้าแน่ขอบคุณเจ้าแม่แบ่งคนอื่นตัว
โอเค เจ้า เอาปะ เอาปลาแห้งไปกิน
จาก
แม่อุ้ยแนนเอาข้าวมาให้เจ้าแม่ลงมาละอยู่หันอยู่หันเดี๋ยวแนนเอาไปให้ นี่เจ้าสู้ๆนะเจ้าแนนเอาน้ำใจมาฝากเนอะแม่เจ้าแนนเอาข้าวมา ลงมาบ่ได้เนาะเดี๋ยวกันเด้อ อ๋อโอเคเลยเจ้า กาม จนอยู่กันกี่คนเจ้า
สองคนเจ้าเอาก็พอแล้วเจ้า
บ่ได้เจ้าอยู่สองคนนะเอาชุดเดียวบ่ได้แนนเอาไปให้เลยเจ้าสองชุด สู้ๆนะเจ้าสวัสดีเจ้า
เจ้า
ไปก่อนเนอะมีคนอยู่ก็เจ้า แนนเปิดเข้าไปได้ก็เจ้าได้เนาะเจ้าเนาะ เดี๋ยวก่อนเนอะแนนเอาเข้ามาเฮ้อเจ้าสวัสดีเจ้า ฮะ
ติดตามดูตลอดเลย
อ้าวเหรอขอบคุณเจ้าวันนี้แนนเอาเข้ามาเฮ้อนะเจ้าเนาะปีอยู่กันกี่คน
สองคนนะจ๊ะ
สองคนเนาะ หันถุงน้อยๆใจอีนะน้ำใจแนนกับ เอฟ ซี เต็มเลยนะเจ้าเนาะ
ขอบคุณเจ้าติดตามตลอด
จ้ะ ขอบคุณเจ้าสู้ๆเนอะ
เจ้าขอบคุณเจ้า
แนนไปก่อนเนอะแม่จนแจกมาให้แนนเลย
เออน้องแนนตีตี
เออ จนจนมาให้เลย
ติดตามว่าเสียงคุณพูดแม่นก่อน
แม่นเจ้าจะขึ้นไปเลยเจ้า
เจ้า
ไป ได้ก่อนโอเคไปแล้วนะเจ้าสู้ๆเจ้าแนนนั่งเรือท่องแบนเข้ามาดูในห้องครัวของปอนนะเจ้านี่เจ้าห้องครัวนะมีกันน้ำเต็มเลยเจ้าเห็นในสภาอย่างเก้าอี้กันนะเจ้าถ้าบอกป้อนะมาเอาตีนี่เดี๋ยวตีนี่มีนักขนาดนะเจ้า ไปแม่อยู่บนหลังคานะเจ้าเดี๋ยวแนนจะเอิญแม่เจ้าอุ้ยเจ้าปีเจ้ามาเอาข้าวเจ้าแนนเอาข้าวมาให้กี่เอาน้ำใจมาให้เมียอย่างห้อยมาก่อ อ่าเดี๋ยวแนนเข้าไปเนอะล้ำนะอาหารทะเลแนนทอดมาให้เรียบร้อยแล้วเจ้า
เอ้ยสาวขึ้น
โอเค แม่ สาวขึ้นเลย
เอาเลย
แป้ก็ สู้ๆไปไปได้แล้ว สู้ๆนะแม่เนอะสวัสดีเจ้าเอาน้ำใจมาให้นะเจ้าเนาะ เจ้า อ่าหั่นถุงน้อยๆนะน้ำใจแนนกับ
จ้า
เอฟ ซี เต็มถุงเลยนะเจ้า สู้ๆนะเจ้าแม่เจ้าสู้ๆเด้อปีเด้อแนนอิทแล้วนะเจ้าเนาะแนนขอล้างมือกินข้าวกับแม่อุ้ยก้านั่งกินข้าวกับอุ้ยกับเหมือนนั่งกินข้าวกับแม่เนาะอุ้ยเนาะ อยากกินข้าว อืมล้ำว่ะล้ำเนาะครบกินเลย เดี๋ยวแนนอุ้ย นี่ อุ้ยโอ้สู้ๆเนอะมาเติมกำลังใจให้อุ้ยอุ้ยบอกว่าเก็บป่าไว้ให้อุ้ยถุงหนึ่งเอาไว้กินแมลงอยู่ว่ามันล้ำอยู่ว่าได้เดี๋ยวแนนให้สองสามถุงปุ่นเนาะอยู่ตั้งไหน
ยายชอบที่ประดุงผ้าถุงสั้นๆ
ขอบคุณเจ้า สู้ๆเด้อยายเด้อแนนเอาข้าวมาให้กินเนาะ
อยู่ใต้พุ่นมาใจไก่น้องนะ
เจ้าเอ่อแนนขายปลาหมึกอยู่ใต้ปุ่น
แม่น
แต่แนนมาช่วยน้ำท่วมภาคเหนือเป็นเดือนละ
แล้วคนน้องคนคน
คนพะเยาเจ้า
นานนะ
สู้ๆนะเจ้าเจ้าไปแล้วเจ้าสวัสดีเจ้า
เจ้า เห็นเสียงแจวแจวอันสงสัยหมดแรงแล้วเนี่ย ไปไปหลายที่เหลือเกินหมดแรง
อยู่กันกี่คนเจ้า
บ้านนี้สองค่ะ
ข้างในสามค่ะ
ข้างในสามเนาะ
คุณเจ้า
เจ้าอ๋อแน่นอนคือหมดเลย
อ๋อ
นี่เจ้า
ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะเนี่ย
ได้เจ้า นี่
อาเอมาเซลฟี่เดินทางปลอดภัยนะคะ
เจ้าขอบคุณเจ้านักเจ้า
ขายขายค้าขายเฮงๆรวยๆค่ะ
เจ้าเนนไปก่อนนะเจ้าสวัสดีเจ้าหันทุกคนหันว่าแม่แนนมาแล้วเปิ้นยิ้มแนนกับอิ่มใจนะเจ้าเดี๋ยวแนนขอว่าวันเนี้ยแนนจะไปวางแผนก่อนว่าวันพุธแนนจะไปที่ไหนจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ตัวนะเจ้าสวัสดีเจ้าบ๊ายบาย
มามามาน้องแนนน้องแนน
น้องแนนมาแล้วเจ้า
น้องแนนมาแล้วเจ้าเนี่ย